อ่า โอ้ดูที่ว่าจะนานขนาดไหน อ่ามาช่วยกันใส่มาช่วยกันใส่
แต่ตะเกียบได้เหรอ
ใช่ฮะ โอ้ยจะมาแล้วเหรอ นี่เทนจะหล่นแล้วจะหล่นแล้ว ได้ได้ได้ทำไมอ่ะ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วเหรอ โอ้ย ไหนเอ้าเขามีไปหาพี่เทนกัน ไปไปหาพี่เทนกัน อันนี้มันหมดรอบแล้วหมดรอบแล้วไม่ขึ้นมาแล้วหรอ มา ไปสไลเดอร์กับพี่เทนกัน อ่า bye bye เลย bye bye ก่อน bye bye ไปไปสไลเดอร์กับพี่เทนกัน โอ้โห เหนื่อยเอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย ไปไหนแล้วพี่เทนนู่นพี่เทนจะไปสไลเดอร์แล้วเขามี พี่เทนจะไปสไลเดอร์แล้ว น่า นี่นะฮะสำหรับสำหรับเด็กน้อยต้องมามุมนี้เลยนะฮะ go เอาเร็วไปเร็วไปเร็ว ไปฮะ โอ้โหโอ้โห ปีนฮะ ตอนนี้นี่ทางนี้มีเรียกพี่เทนแล้ว พี่เทน อ่าพี่เทนมาแล้วมาแล้ว ป่าพี่เทนมาแล้วป่ะ อ่า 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 โอ้ขึ้นมาดูวันนี้วันนี้มีอะไรเนี่ยเครื่องเล่นไม้นะฮะ go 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 ของเล่นไม้อ๋อไปไหนเทนนี่น้องมาอย่างงี้ มีเปียโนด้วยมีอะไรด้วยนะโอ้โหเยอะแยะมาก โอ้โหนักเปียโนน้อย อืม กริ่งเหรอใช่ไหม <laughs> ใช่จริงด้วย อ๋ออันนี้ไม่มีซะแล้วสปริงขาด ต้องอันนี้เนาะอ่ะ เรียกพี่เทน โอ้โหโอ้โหท่าท่า เออ อืม อ่า เฮ้ยโอ้โห นี่มันกระดิ่งกระดิ่งวิญญาณ
มีหลายอัน
<laughs> เออมีหลายอันเลยใช่ นะ อันนี้ไม่ใช่ ข้างบนนี้เป็นเหมือนแบบเครื่องเล่นไม้ สไลเดอร์ต้องอีกฝั่งหนึ่ง เฮ้ย โอ้ นี่เทนมาดูนี่เลโก้อย่างนี้นี่ ไม่ใช่ อะไรนะ อ๋อ จะเป็นเครื่องเล่นไม้ นี่
อันนี้คือแมวนี่ไงแมวยางกะ
เออ เฮ้ย แมวอวกาศ อ่า อ่า ไอ้ตัวอะไรเนี่ย
อันนี้คือคน
อ๋อเป็นพวกมนุษย์อวกาศ นี่ อ่า เฮ้ย อ๋อ หมุนขึ้นไปนะฮะ อ๋อ ของเล่นไม้หมุน ติ้ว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  โอเค
นี่น่ารักกันเหนียว
ล้อเออเหมียว นี่มันแมวอวกาศเหมือนในหนังเรื่องนี้เลยเนาะ
ใช่
อ่า เจ้าแมว
มุมนี้น่าสนใจ
เออแมว Netflix ไงที่มันยึดครองโลกนะฮะ
ดูดิ
จรวดโอ้โหจิวว้า เออ เฮ้ย โอ้โห ต่อหลายคนแล้วเขามี อ่า อ๋อ มันถอดได้จากข้างบน อ๋อ
เป็นไอ้นี่ไง
อืม ชุดของเล่นไม้ โอ้ย มีรถเข็นด้วย อ๋อ นี่เป็นแบบ ต่อบ้านเหรอ เออ
ภูเขา
เฮ้ย อันนี้คือรถ แต่ไม่มีรถ รถหายไปไหนเนี่ย
นี่คืออะไรพวกคน
เออ
อันนี้อะไรแม็ก
นั่นน่ะสิ
นะ อะไร
อืม อันนี้เหมือนแบบเอาไว้ เล่นบทบาทสมมุติใช่ไหมเขาเน้น อ๋อ นี่เป็น อ๋อ ช่วยหมา <laughs> ช่วยเจ้าหมาน้อย
เพื่อนนี่
อ่า คุณเอกไปดูดิเนี่ยเนี่ยพี่เทน อ้าวทำอะไรอ่ะ อ๋ออาบน้ำนี่มีฝักบัว โชว์ เขามีทำอะไรฮะ แปรงฟัน
เลย
อ่า อ้าวเทน อ่าทางนี้นี่นี่มีตามมามีตามมา
นี่ไงตุ๊กตาช่วยเหลือแม่ก่อน
อ๋อ มีหมาสองตัวแล้ว มีตุ๊กตาหมา เอ้าคุณหมอ คุณหมอเทนคุณหมอมิกนี่สัตวแพทย์ นี่ เขามิกทำไม อ่า นี่ช่วยกันตรวจ อ่า ตุ๊กตาหมาน้อยนะฮะ เออ
แบบเป็นยังไง
มันเป็นยังไง <laughs> อ่า ขอให้ทำอะไรฮะ อ๋อ นี่คืออะไรใบเพชร ใบสุนัข ใบเช็คความป่วย คอกระดูกขามัน
ไม่ใช่ เอาไม่ตบหัวไง
เออระวังระวังเฮ้ยอ๋ออันนี้ไงที่ใส่หมาป่วยใช่ไหม
นี่อะไร
อืม
อะไรนะ
อันนี้เอาไว้
ปอปอเฟ
เขาเรียก
รักษาแผล
อ่า
ปอเฟดหมา
อ๋ออันนี้วัดวัดความดันหมานะฮะ อ่า
ใส่ยาก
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 ใส่ยากไม่ใส่ละกันทางนี้บอก
อืมโอ้ยนี่โอ้เขามีเอาน้ำให้หมามั่ง ไม่ใช่
โอ้โหอาบน้ำอาบน้ำนี่กดชมพูนี
อ่านี่
โอ้
โอ้โหกดกดกด
หมา โอ้โหโอ้โห
นี่โอ้โห โอ้โห นี่คือ
อ้าวล้างน้ำต่อ
Animal Care Center นะฮะ
อ่า
อ่า ไหนไหนไหนเอ้ามีคอนเทนต์ไปขายซูชิแล้วไปดูสิ ปุ๊บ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  อืม
นี่อะไร
อ๋อทำอาหารอยู่นี่ มีอะไรบ้างเนี่ย โอ้โหนี่ฮะเชฟต้องเปิดด้านไหน
ขายอะไรคะเชฟขายตะหลิว
อ๋อมันผิดด้านด้านนี้หมุนกลับด้านนี่
เชฟขายตะหลิว
อ่า
ไหน ไหนมีอะไรบ้างคะเชฟนี่กำลังปิ้งอะไรอยู่คะ
อ่า เอ้ยพิซซ่าปะนะอ๋อมีหลายอันพิซซ่า
อ๋อ ปลาด้วยอ๋อ
นี่
อ่า
<laughs> อ้าวอะไรวางอะไรไว้ที่กระทะนู่นน่ะเดี๋ยวไหม้นะระวังนะข้างหลังอ่ะ
อ่า เออ
หนูอยากทานอ่ะ
หนูอยากทานเลยเหรอ
หนูอยากรับทานด้วย
โอ้โห
เออเป็นไงล่ะอยากรับทาน
โอ้ยมีสองกล่องโอ้เป็นโตะ โอ้โห โอ้ ว้าว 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 นะฮะตอนนี้ ยังไงดี โอ้โหทำอาหารกันใหญ่เลยนะฮะ วันนี้เรามาทดสอบกันด้วยนะฮะตอนนี้อัดไปแล้วนะเกือบหนึ่งชั่วโมงเต็มนะฮะ แบตจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหลือ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้ว
ถ่ายยาวเลยไง
อ่าถ่ายแบบยาวลองเทคเลยคลิปมันน่าจะตัดเป็นสองช่วงนั่นแหละอ่า เฮ้ยโอ้โหหั่นใหญ่เลยจับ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 
เชฟเชฟเชฟ
อืม หั่นหั่นหั่น อ๋อเนี่ยกระดิ่ง อ้าว อันนี้คืออะไรคอนเทนต์ อ่า อ๋อนี่เป็นหมอวัดสายตานี่นะ
นี่
นี่อะไรฮะ เด็กน้อย เอ๊บเอ๊บเอ๊บ ปลาซา
นี่อะไร
เออ เอาให้ดูแลเป็นพี่เลี้ยงเด็กน้อยอะนาฬิกาปลุกเด็กไว้ อ๋อนี่มีแป้งมีแชมพูมีครีมอะไรทาเด็กน้อยนะฮะ ไปฮะ โอ้โห
หมวก
อ๋อหมวกเด็ก เด็กตัวดำไปหน่อยครับ <laughs> ดำเลยเล่นโดนไถเปื้อนมาเยอะนะฮะ อ่า ไปฮะไปดูตรงอื่นกันไหมคอนเทนต์ก็มี ไม่ไปนะคอนเทนต์ไม่ไปซะแล้ว ปีเทนไปสไลเดอร์กันอีกไหม หรือเหนื่อยแล้วเล่นอันนี้เหรออุ้ยโอ้โหรถซิ่งกระเด็นมาไกลนะฮะ
จรวด
เออจรวดพุ่ง
นี่นะ เอาเดี๋ยวนี้
เออโอ๊ย <laughs> คอหักแล้วนะ หมุนฮะหมุน เออ มาฮะมาฮะ
ทำอะไรกันน่ะ
นั่นน่ะสิ
โอ้โหสองคน
ช่วยกันนะ
เอาแล้วเอาแล้ว สองคนพี่น้องเอาแล้ว
เออ เฮ้ย มานะฮะโอ้ยโอ้มีเด็กนี่โอ้มีเด็กหลายคน นี่ โอ้อะไรเนี่ยอะไรไม่รู้เหมือนกัน ของเล่นเด็กล่ะ นี่อันนี้แหละนาฬิกาโลก อ๋อ
เฮ้ยน้องลืมไหว
อ้าว
จะจับน้องนั่งใส่หมวกให้น้องน้องหงายท้องตกเตียงไปแล้ว
กระเด็น เออ อืมโอ้โหท่าท่าเยอะเหลือเกินคอมิก ไปดูสไลเดอร์ข้างล่างกันไหมคอนเทนต์ไปไปแล้ว โอ้โห เดี๋ยวเราต้องรอโตอีกหน่อยใช่ไหม ถึงจะไปเล่นสไลเดอร์อันนี้ พักแล้วเมื่อกี้ไปเล่นซะเหนื่อยมา
หนูหนูขี้เกียจลงไปเล่น
อ๋อหนูขี้เกียจเดินแล้วนะฮะโอ้โหโอเค โอ้ วันนี้เรา ลองเช็คเลยฮะหนึ่งชั่วโมงเต็มนะฮะ เล่นกันจุกๆไปเลย
อันนี้คือสองตัว
เออ อ่ะหลุดอีกแล้ว
ไป
อ่าไปไหน
มีตรงไหนเล่นอีกสไลเดอร์เด็กน้อยอยู่ตรงไหน
นู่นเนี่ยชั้นนู้นตรงฝั่งนู้น
ไปคอมิกไปสไลเดอร์เด็กน้อยกัน
ไม่อะตอนนี้ติดใจเล่นตรงนี้ซะแล้วนะฮะ
ไม่อ่าเล่นตรงนี้โอเคโอเค
หนูอยากเล่นหนูอยากไป
เล่นได้เลยลูกนี่มังกรนี่เล่นมังกรยัง
อ้าวปลา
มังกรข้างหลังอ่ะมังกรข้างหลังอ่ะนี่
ไหน ติงติง
นี่นี่
อ่า มีนู่นนู่นมีมุมแบบ โฮโลแกรมมาตรงนู้นด้วยนะแต่ว่าเพิ่มอีกร้อยสี่สิบมั้ย
ตรงไหนเหรอ
นั่นตรงนู้นน่ะ ไปดูกันฮะเอ้ยมีมุมระบายสีตรงนี้ด้วย นี่นี่นี่มีที่ระบายสีเทน อืม มีระบายสีตรง